ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ไปดูคดีทางการเมืองกันหน่อยครับเมื่อวานนี้จนถึงที่สุดแล้วศาลฎีกาพิพากษายืนโทษจำคุกคุณจตุพร ในคดีหมิ่นประมาทคุณอภิสิทธิ์นะฮะศาลอาญานัดอ่านคำสั่งฎีกาในคดีที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ครับขอให้ยกเลิกหมายจำคุกคดีถึงที่สุดซึ่งออกโดยศาลชั้นต้น คดีนี้ถ้าจำกันได้คุณจตุพรเนี่ย กล่าวหาหมิ่นประมาทคุณอภิสิทธิ์บอกว่าประวิงเวลาในการทำความเห็นเสนอต่อสำนักราชเลขาธิการเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้กับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายก ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุกคุณจตุพร2กระทงนะครับกระทงละ6เดือน รวมทั้งหมด12เดือนและให้นับโทษขังคดีที่2ต่อจากคดีแรกเมื่อคดีแรกถึงที่สุดคือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้คุณจตุพรเคยจำคุกในคดีแรกมาแล้ว14วันก็ต้องนำตัวเลขดังกล่าวมาหักจากโทษจำคุก12เดือนเพราะฉะนั้นโทษล่าสุดที่จะต้องจำคุกก็คือ11เดือน16วันนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็รับตัวคุณจตุพรเข้าไปคุมขังกันต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีรายงานว่าตัวของคุณจตุพรได้โทรศัพท์ไปหาบก.ลายจุดฝากฝังให้ศาลภารกิจไล่นายกที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์นี้ ล่าสุดคุณบก.ลายจุดหรือว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะฮะก็อัปเดตข้อมูลผ่านทาง Facebook บอกว่า ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับจตุพรพรหมพันธ์เมื่อสักครู่ศาลฎีกาตัดสินจำคุกในคดีหมิ่นประมาทคุณอภิสิทธิ์เขาโทรศัพท์มาหาผมและพูดว่า พี่จำเป็นต้องเข้าคุกอีกรอบฝากภารกิจไล่ประยุทธ์ให้น้องดำเนินการต่อขอให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งภารกิจดังกล่าวก็จะมีการ จัดขึ้นมาเป็นคาร์ม็อบวันพรุ่งนี้นะฮะ 10 กรกฎาคมช่วงประมาณบ่ายโมงนัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามบรรยากาศกันต่อนะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ